ดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกครับ อันนี้ก็จะมารีวิวชุดซ่อมนะครับผม ของทางอู่นะครับ ที่ผมมารับมาขาย ราคาส่งนะครับ นี่ครับก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีนี่ครับชุดซ่อมมันครับ มีชุดประกบแหวนนะครับ แล้วก็มี กระดุมโต มีคอล่าครับตรงนี้เขาเรียกคอล่าครับ แล้วก็จะมี มีแหวน มีแหวนหน้าแหวนหลังครบครับ มีน็อต ก็มีกิ๊บล็อก มี อันนี้เขาเรียกอันนี้กันรุนครับ กันรุนผมหนึ่งรูน้ำมันนะครับผม แล้วก็มีบูท ครับผม รับบูทไม่เกิน อ่าที่ผม รับบูทไม่เกินสามสิบห้าครับ แต่คนไหนใส่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ราคาแพงๆก็สี่สิบผมก็ว่ายังได้อยู่นะครับ แต่ส่วนมาก อ่า ที่เคยเจอมาบ้านเราอะเทอร์โบลูกแพงๆก็ซื้อได้ครับ แต่ เธอเอ่อแต่ น้ำมันเครื่องไม่ยอมเปลี่ยนกันครับ ที่ผมเห็นวัยรุ่นบ้านเรานะวัยรุ่นคนไทยนะ ใส่เขาก็จะใช้แต่กึ่งสังเคราะห์ครับ มันก็ทำให้เทอร์โบมันผุมันพังไวนะครับ ความ ประสบการณ์ที่ผม ซื้อ เทอร์โบซ่อมเทอร์โบ ผมก็ใช้ชุดนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยผมก็ใช้อยู่ ผมใช้กึ่งสังเคราะห์ประมาณ ประมาณสามปีที่แล้วครับผม โบผมขาดขาดบ่อยๆครับ โบขาดบ่อยมาก ผมก็เลยคิด ก็เลยคิดค้นครับ ก็เลยไปถามช่างเขาไม่มีใครบอกนะครับ ผมก็แบบ ไป เจอช่างที่ดีคนหนึ่งครับ เขาก็แนะนำมาเขาบอก อยู่ที่น้ำมันเครื่องด้วยครับ ผมก็เลยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเป็น สังเคราะห์แท้ครับ แต่ไม่เกรดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็เกรด เกรดกลางๆครับ ก็ราคาหลักพันขึ้นนะครับ ประมาณพันเอ็ดพันสองครับ ประมาณนั้น ผมก็ใช้ ผมก็ใช้ชุดซ่อมตัวนี้นะครับ ผ่านมาจะสองสามปีแล้วครับ บูทประมาณ ยี่ห้าสามสิบจะตั้งไว้ไม่เกินนี้ครับ รถบรรทุกด้วยครับ ไม่เห็นพัง ไม่มีพังนะครับ แต่ลูกน้องที่ผมมา remap ด้วย มาซ่อมด้วยก็ บูทสี่สิบ สี่สิบห้า แต่น้ำมันเครื่องใช้อะไรถามเลย อ่ากึ่งสังเคราะห์ครับ นะ เทอร์โบก็ส่วนมากเทอร์โบก็เลยพังไวครับผม ถ้าความคิดผมนะ มันไม่ค่อยลื่นครับ พอ ห้าพันโล ถ้าเปลี่ยนมันก็ไม่ค่อยพังหรอกครับ แต่ส่วนมากจะลากกันอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เป็นหมื่นก็มีครับ กึ่งสังเคราะห์เคยเห็นนะ ลากกันนะ นี่แหละครับ ผมก็เลยมาแนะนำว่า จะชุดซ่อมแพง จะชุดซ่อมถูก แต่น้ำมันเครื่องที่ ที่ลูกค้าใช้นะครับ ถ้ากึ่งสังเคราะห์ เจ็ดแปดร้อยเนี่ย ถ้าห้าพันโลลูกค้าก็เปลี่ยนเลย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ส่วนมากจะเลยกันครับ ผมไม่เคยเห็นว่าจะห้าพันสักคนครับ ที่มาก็จะประมาณ แปดพัน เก้าพัน <laughs> เป็นหมื่นก็มีครับ ของผมสังเคราะห์แท้ผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมื่น ลากเต็มที่ก็ไม่เกินหมื่นสองร้อยโลครับผม เนี่ยจะมาเล่าชุดซ่อมที่ซื้อ ที่ทางอู่นะครับ ผมส่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ประมาณ แล้วแต่พื้นที่นะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม บาทครับ ค่าจัดส่งคิดตามจริงครับ แต่ถ้าจะเป็น อย่างที่ผมส่งไปนะครับ ภาคใต้ ถ้าข้ามเกาะเขาจะเขาจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ แล้วแต่กิโลเมตรครับผม แบบ สมมุติถ้าพี่อยู่ ข้ามเกาะใช่ไหมครับผม พื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ย เขาก็จะบวก ห้าสิบ สมมติค่าส่ง ยี่สิบ เขาก็ต้องบวก เจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ บวกไป ยี่สิบ ครับผม ประมาณนี้ ชุดซ่อมจะถูกจะแพงไม่ได้อยู่ที่ชุดซ่อมนะครับ บางครั้ง อ่าอยู่ที่บูทเราด้วยครับผม ถ้าเราบูทเกิน limit มันก็พังครับผม น้ำมันเครื่องดีๆก็พังเหมือนกันครับ ถ้าเกิน limit มันเต็มที่ทางอู่เขารับประกันได้แค่ประมาณ สามสิบห้า ปอนด์นะครับผม ไม่เกินนี้ ขอบคุณครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องชุดซ่อมคร่าวๆของ อ่า ที ดี ศูนย์ สี่ นะครับ ของอันนี้เป็นของมิตซูนะครับผม ที ดี ศูนย์ สี่ ต้นตำรับมันนะครับ ที่ผมถามทางอู่มา ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็จะมา อธิบายคร่าวๆชุดซ่อม ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ